พี่ตั้มช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วจันอยากไปไหว้พระ มีวัดใกล้ๆโรงแรมแนะนำไหมอะ
พี่ว่าวัดพระสิงห์เนี่ยใกล้โรงแรมเราดี เดินไปได้ด้วย
พี่ตั้มที่วัดพระสิงห์เนี่ยเขามาขอพรมาทำอะไรกันบ้างอะ
ที่วัดพระสิงห์เนี่ยเหรอเขาจะนิยมมาขอกันในเรื่องการงาน การเรียน โชคลาภ และถ้ายิ่งเป็นคนที่เกิดในปีมะโรงเขาว่าพรจะยิ่งสัมฤทธิ์ผล
อืม
และถ้าเรามากันในวันอาทิตย์ตอนเย็นนะเขาจะมีถนนคนเดิน ไว้คราวหน้าเดี๋ยวพี่จะพาเรามา
จริงปะ
จริง เป็นไงบ้างคุณสันหลังจากได้ขอพรไปเมื่อกี้
เฮ้ยพี่ตั้มรู้สึกดีมากเลยแต่รู้สึกว่าพรของจันเนี่ยมันได้ส่งไปถึงฟ้าฟ้าแล้วตอนเนี้ยอิ่มบุญมากแต่ยังไม่อิ่มท้องเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวานใกล้ๆนี่ อีกเมนูน้องจันเอาอะไรดี
เอานี้ไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาหมึกไข่หวาน
เป็นไงบ้างน้องจันอิ่มท้องไหม
อิ่มมากเลยพี่ตั้มแล้วก็อร่อยด้วย
งั้นเดี๋ยวเรากลับไปพักกันที่โรงแรมกันก่อนดีกว่า
เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม Lanna Oriental แล้วนะคะเอาพี่เอ๋สวัสดีค่ะพี่เอ๋ช่วยแนะนำห้องที่โรงแรมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะน้องจัน สวัสดีค่ะพบกับเอนะคะ โรงแรม Lanna Oriental นะคะ มีห้องพักหลายรูปแบบมากเลยค่ะ รูปแบบแรกนะคะที่เอจะแนะนำก็คือล้านนาสุพีเรียค่ะ ขนาดห้องอยู่ที่ 22 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้พิเศษยังไงนั้น ห้องนี้นะคะ มีเตียงที่เป็น king size แล้วก็เป็นเตียง twin เตียงคู่ค่ะ แบบต่อไปนะคะจะเป็นล้านนา Deluxe ค่ะ ขนาดห้องจะอยู่ที่ 38 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้มีความพิเศษยังไงนั้น ห้องนี้เป็นห้องสวีทโรแมนติกค่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ และแบบสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ เป็นห้องล้านนา Family Suite ค่ะ ขนาดห้องอยู่ที่ 45 ตารางเมตร ห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Connecting Room ค่ะ และก็มี 2 ห้องนอนนะคะ เป็นห้อง Family ค่ะ พ่อแม่ลูก ทั้งหมดนี้นะคะ ห้องพักเริ่มต้นที่ราคา 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ และโรงแรมยังมีเราเที่ยวไปด้วยกันด้วยนะคะ
น้องจันพี่หิวแล้วอ่ะไปหาอะไรกินกันเถอะ
พี่ตั้มก็นี่ไงตลาดช้างเผือกทั้งถูกทั้งอร่อยเดี๋ยวเรารีบไปกันเลย
ไทยผัดซีอิ๊วมีค่ะ
เนี่ยพี่ตามรู้ไหมตลาดช้างเผือกมีของกินเยอะแยะมากเลยนะ แต่รู้ไหมอะไรเด็ด
อะไรเด็ดเลยน้องจัน
นี่ไงขาหมูช้างเผือก น่ากินมาก
อย่างนี้พี่ต้องเบิ้ลแล้วล่ะ
อื้อหือพี่ตั้มเบิ้ลเลยเหรอ
แน่นอนสิน้องจันน่ากินขนาดนี้พี่ก็ต้องเบิ้ลแล้วล่ะ ลุยเลย
เป็นไงพี่ตั้มอิ่มไหมอีกสักร้าน
ไม่ไหวแล้วน้องจันพี่อิ่มมากเลยนะ
งั้นเราพอแค่นี้ก่อนวันนี้ แต่อย่าลืมนะคะ โรงแรม Lanna Oriental Hotel ของเราเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ส่วนร้านอาหารและร้านกาแฟก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเช่นกันนะครับ
งั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามตอนใหม่ๆ ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย